ค่ะ ตอนนี้นะคะแหม่มอยู่ในบรรยากาศของการบวงสรวงละครซีรีส์นะคะ เรื่องใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ก็คือเลือดมังกรนะคะ เสือสิงห์กระทิงแรดหงส์ค่ะ ซึ่งอยากจะบอกให้ฟังว่านักข่าวทุกสำนักมาอยู่กันตรงนี้นะคะ ถนนเพชรเกษมอาจจะปิดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าไม่มีใครทำงานแล้ว ตอนนี้มาอยู่ที่นี่หนองแขมกันหมดเลย เยอะแยะมากมายหลายร้อยชีวิตเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะมาพบกับนักแสดงระดับแม่เหล็กของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยนะคะ อยากจะให้คุณผู้ชมได้ไปพบกับ วี ที อาร์ สั้นๆ ของละครเรื่องนี้กันก่อนนะคะ ว่าน่าดูและน่าติดตามมากขนาดไหนไปชม วี ที อาร์ กันเลยค่ะ
ถ้านายยิงป้าฉัน ฉันยิงนายแน่
สุขใดจะเสมอเท่าฉันมีเธอ เป็นคู่ดวงใจ เคลียร์คลออยู่ทุกวันไป
อย่าให้รู้ว่า พวกลือหักหลังอั๊วก็แล้วกัน
อยู่ดิคุณ
Hey, we got the final shot.
อ่าเอาไปเลยใช่ไหมคะ โอเค ค่ะ กลับมาแล้วนะคะ กับนักแสดงและผู้จัดค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตยืนทำหน้าที่พิธีกรตรงนี้
ได้เลยค่ะ
ย่ออย่างนี้ไหมคะ อาจจะค้ำหัวในแม่นิดนึง ก่อนอื่นขอถามพี่แดงในฐานะผู้จัดกับพี่อ๊อฟนะคะ ว่ากว่าจะรวมเหล่านักแสดงระดับแม่เหล็กระดับแนวหน้าของประเทศมาขนาดนี้เนี่ยยากเย็นไหมคะ
ก็พอคิดว่าเป็นเป็นเป็น cast นี้ก็ก็ได้ตามนั้นเลย
ได้ตามนั้นเลยใช่ไหมพี่
ชวนทุกทุกคนก็
ทุกคนก็โอเคหมดนะคะน่ารักมากเพราะว่าทุกคนนี่คือระดับโอ้โหเบอร์หนึ่ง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 กันหมดเลยเราเริ่มคงไม่ต้องแนะนำแต่ละท่านแล้วเพราะว่าเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ขอแนะนำเป็นเป็นบทบาทในละครเลยดีกว่า ขออนุญาตเริ่มจาก คุณบอยแล้วก็น้องเจนนี่
ครับผมก็ของของผมกับพี่เจนนี่เป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องหงส์ครับ
ค่ะ
พี่เจนนี่เป็นหงส์ผมเป็นหลงครับผม
เป็นหลง
ครับผม
มันหลงจริง
ๆใช่ครับเป็นหลงครับผม
นะคะถัดมาแล้วคะ น้องแต้ว
ค่ะแต้วกับพี่แอนดริวก็เรื่องแรดค่ะแต้วแต้วไม่ได้เป็นแรดนะคะเป็นแพนทีร่า
แต่ผมแรดครับ
ค่ะ
ส่วนของเชลลี่กับพี่เคนเนี่ยในเรื่องกระทิงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เชลลี่เล่นเป็นจันชมพูย่าหยาและอีกหลาย ๆ ชื่อ
โอ้มีหลายชื่อ
ใช่หลายชื่อส่วนพี่เคนก็เป็นไทม์เป็นชลทีเป็นเฮียกระทิงค่ะ
อื น่าติดตามน่าติดตามแต่ละแต่ละแต่ละเรื่องแต่ละซีรีส์ก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะถัดมาน้องมิวกับคุณติ๊กล่ะคะ
ค่ะของมิวกับพี่ติ๊กเล่นเรื่องสิงห์ค่ะตอนสิงห์ของมิวจะเป็นอาจูพี่ติ๊กจะเป็นทรงกลดค่ะ
อืมนะคะ
ก็สำหรับในละคร
ผมก็ใส่ไว้ใน
เรื่อง
มาแล้วผม
เนี่ยครับ
มังกร
โอ้ ครับก็อย่างที่น้องมิวบอกครับผมเล่นเป็นทรงกฎนะครับ
ค่ะ
ทรงกฎก็เป็นสิงห์ปืนคู่ครับ
เป็นสิงห์ปืนคู่นะคะ น้องคิมล่ะคะ
ค่ะของคิมก็จะเป็นเรื่องเสือค่ะกับพี่อนันดาชื่อวันวิสาค่ะ
ชื่อวันวิสา
ส่วนผมก็นะครับคู่กับคิมฮะผมพลบครับ
พันลบเหรอคะ
แต่ทุกคนลุ้นว่าผมจะจำชื่อตัวเองไม่ได้ฮะจำได้ครับ
จำได้จำได้
ครับ
จำได้แล้ว
วันวิสาฮะวัน
วิสานะคะกับคุณพันลบ
และความสามารถคืออะไรคะ
อ๋อตบแล้วก็จูบฮะอ๋อคนนี้ตบผมจูบฮะ
อ๋อเป็น
เขาปากเบี้ยวหมดแล้ว
เป็นเหตุผลที่เลือกเลือกเขาด้วย
ทำไมอะพี่ทำไมต้องเป็นน้อง
เขาจูบได้
คนอื่นจูบไม่ได้เหรอ ตายแล้ว
ยอมจูบสักคนเลยเธอคนเดียว
แต่เราต้องเล่นแทนทุกคนเลยฮะ
เพราะนันดาบอกว่าเล่นต้องจูบจริงคือจูบ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่
หลอกกล้องไม่เป็น
การแสดงได้ใช่ไหม
หลอกกล้องไม่เป็น
และคู่นี้ล่ะคะคู่นี้เป็นอะไรคะ อันนี้หน้าใหม่นะคุณผู้ชมคะนี่ท่านนี้หน้าใหม่เลยท่านนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาทำเรื่องนี้มาเนี่ยใช้เวลานานมากกับซีรีส์เรื่องเลือดมังกรจนกระทั่งหน้าเด็กลงไปอีกสิบปีค่ะ
พี่แหม่ม พี่แหม่มพี่จะไปหลอกพี่เขาอย่างนั้นสิคะ
กำลังจะขอต๊อกว่าขอจะเล่นละครสักตอนหนึ่งสักเรื่องหนึ่งไม่เอาตังรวยมาก
เป็นไงเฮียไม่พูดเลยวันนี้ทำไมอ่ะ
นานไหมคะพี่อ๊อฟสำหรับการเตรียมซีรีส์เลือดมังกรเรื่องนี้ใช้เวลานานไหมคะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณนักแสดงทั้งหลายซึ่งซึ่งผมผมเองก็ ตอนที่ภรรยาผมคิดนี่ผมถือว่าบังอาจเลยนะฮะ บังอาจคิดที่จะเอานักแสดงระดับนี้มามามารวมกันในซีรีส์เรื่องนี้ผมบอกบ้าแล้วเธอ
ค่ะ อืม
เขาก็ บอกว่าไม่รู้ว่าเธอต้องเอามาให้ได้ด้วยความกลัวเมียเลยเอามาได้เลยครับ
คุณสมบัตินี้ดีมากเลยพี่
เขาสั่ง
ตอนแรกจะขอเล่นตัวหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลย
ขอเล่นเอง
ขอพระเอกดีกว่า กลัว
แล้วอยากจะถามว่าแล้วทำไมจะต้องเป็นทั้งสิบท่านนี้ในซีรีส์เลือดมังกรนี้ล่ะคะ
คือคือผมว่าในใน หนึ่งเป็นเรื่องของบุพเพสันนิวาส สองเป็นเรื่องของสวรรค์สร้างสั่ง สาม เป็นความเหมาะสมในในในบุคลิกลักษณะสี่ความสามารถทางด้านการแสดงของทุกท่านเป็นอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นผมผมเชื่อเรื่องของ ลิขิตเรื่องของฟ้า เรื่องของชะตากรรมที่ทำให้เราต้องมาทนทุกข์ทรมานอยู่ด้วยกัน ก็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 เชื่อเรื่องนี้มากครับเพราะนั้นมันก็เป็นเป็นก็เป็นอะไรที่ อย่างอย่างตอนแรกพี่เคนพี่เคนนี่เอ่อเอ่ออาตึงป่วยคุณพ่อป่วย ปฏิเสธแล้วด้วยนะ
ใช่เพราะหนูก็ได้ยินมาว่ามีคุณเคนกับคุณเชอรี่ใช่ไหมคะที่พี่อ๊อฟยังไงก็รอ
ใช่แล้วก็สุดท้ายก็มาเล่น นะครับ
ทุกวันทีมงานจะถามว่าตกลงเป็นพี่เคนกับพี่เชอรี่ใช่ไหมคะกระทิง
ใช่
ทุกคนจะถามตลอด
รอ confirm นะคะ และสำหรับนักแสดงเองล่ะคะทำไมถึงตอบรับเล่นซีรีส์ละครเรื่องนี้
เบอร์เบอร์กินยานอนหลับครับนั่นแหละ งง
พี่เคนอ่ะพี่เคน
คือจริงๆผมเนี่ยตอนแรกที่ปฏิเสธเนี่ยก็กะว่าพี่อ๊อฟกับพี่แดงจะไม่รอสุดท้ายแกรอเลยต้องเล่น อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นอยู่แล้วครับแต่มันก็ติดเหตุนิดหน่อยแล้วก็พอพอพี่แดงใจดีไงพี่แดงบอกถ้าถ้าเคนอยากเล่นจริงพี่รอผมบอกอยากเล่นอยากเล่นมากครับจริงเพราะว่าอยากร่วมงานกับพี่อ๊อฟ
ค่ะ
ตั้งแต่นานแล้วแหละก็เจอกันตั้งแต่สมัยก่อนแล้วแล้วก็ในฐานะที่พี่อ๊อฟเป็นผู้กำกับผมก็อยากอยากรู้ว่าพี่เขามีอะไรดีเนี่ยอยากรู้อยากรู้
สรุปว่า
อะไรฮะ ไม่มีอะไร
งั้นงั้น เพราะว่าโม้อย่างเดียววันวันชวนชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
เราจะไม่ทำอะไรเราจะชงกาแฟกินกันเราจะอะไรอย่างนั้น
หันษาอย่างเดียวใช่ไหมพี่
แล้วแต่แล้วแต่
นี่ฟอร์มยักษ์มากนะคะนี่ สื่อทุกสำนักมาอยู่รวมตัวกันตรงนี้แล้วนะคะไม่มีใครทำข่าวที่อื่นแล้ว
ครับผม
เพชรเกษมปิดแล้ว
ต้องขอบคุณนักข่าวนะครับขอบคุณทุกท่านครับ เวลาถ่ายรูปไปก็เอามาให้บ้างก็ได้นะ
พี่อ๊อฟขาแล้วก็จะขอเรียนถามถึงว่าทำไมจะต้องเป็นเสือสิงห์กระทิงแรดหงส์มีที่มาที่ไปยังไงอะคะ
เอ่อเป็นบทประพันธ์ของของเอ่อ หนังสือ ที่เขาที่เขาขายอะแล้วก็ พี่สมรักไปซื้อ พี่สมรักเขาก็ไปซื้อมาแล้วพี่สมรักก็ไปอ่านพี่สมรักก็ชอบ พี่สมรักก็บอกว่าเธอทำ แค่นี้ครับ
ค่ะ และมีมีความหมายไหมคะพี่อ๊อฟอย่างเสือมีความหมายว่าอะไรกระทิงสิงอะไรแบบนี้ค่ะ
จริงๆก็เป็นเรื่องราวของของมาเฟียมาเฟียเรื่องจริงเป็นเรื่องของมาเฟียชื่อเต็มคือเรื่องมาเฟียเลือดมังกรหนังสือเรื่องมาเฟียเลือดมังกรแต่ว่าผมขออนุญาตใช้คำว่าเลือดมังกรผมว่ามันมันมีความหมายมากกว่าแค่แค่คนกลุ่มเดียวคือเรื่องราวของคนจีนในในในเมืองไทยที่ เดินทางมาตั้งแต่สมัยนู้นนะครับแล้วก็มีชีวิตยังไงอะไรไงเราเราเราย้อนให้ให้ดูอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ ซีรีส์เรื่องนี้จะพูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตของคนกลุ่มนี้ในในสังคมไทยนะครับคุณธรรมต่างๆที่ถามเมื่อกี้มันจะมีเรื่องของคุณธรรมอย่างเรื่องเสือเนี่ยเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์ ใช่ไหมนะครับความซื่อสัตย์สิงห์เป็นเรื่องของศักดิ์ศรี
จริงเหรอพี่
จริงๆศักดิ์ศรีนะครับส่วนกระทิงเป็นเรื่องของความกตัญญูนะครับและเป็นเรื่องของความอดทน นะครับโขงเป็นเรื่องของความเมตตาเพราะจะจะมีจะมีคติต่างๆที่ที่ที่คนคนจีนสมัยก่อนที่เขาใช้ ในการดำรงชีวิตทำให้เติบโตอยู่ในประเทศไทยได้ถึงทุกวันนี้นะครับหลายท่านเป็นเจ้าสัวเป็นอะไรพวกนี้ผมว่ามาจากคุณธรรมพวกนี้เราสอดแทรกเข้าไปในละครเรื่องนี้นะครับก็ก็ก็จะมีจะมี
มีเนื้อหาที่น่าสนใจ
แล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมการใช้ชีวิตในพศนั้นของคนจีนเพราะละครเราทำย้อนไปปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นิดๆๆครับผม
ห้าร้อยนิด เราเราตั้งไว้ก่อนเราไม่ต้องพูดถึงห้าร้อยนิดๆนะคะๆแล้วจริงๆพอฟังว่าเป็นเอ๊ะซีรีส์เลือดมังกรมันก็จะดูเหมือนจะบู๊มากอะไรเงี้ยมีมีมีบู๊สุดๆนี่แค่ไหน
ห้าร้อยนิด ก็มีครับมีเราเรามีมีทุกเรื่องเพราะเรื่องราวของของ ละครซีรีส์นี้นะครับจะมีมีการต่อสู้ของของแต่ละคนมีเรื่องของการคดโกงมีเรื่องของความไม่ถูกต้องแล้วก็อย่างว่าพระเอกต้องต้องไปปราบผู้ร้าย
ค่ะ ปราบผู้ร้ายประมาณนั้นแล้วขออนุญาตถามนิดเดียวเพราะว่าสงสัยมานานมากตั้งแต่ในรูปที่เห็นนะคะแล้วก็ในหลายๆสื่อที่เห็นเนี่ยทำไมน้องบอยถึงมารวมอยู่กับสุภาพสตรีสี่ท่านด้านล่างนี้ล่ะคะ
บอยบอยเป็นผู้หญิงครับ
จริงๆแล้ว
จริงๆแล้วบอยเป็นผู้หญิง
จริงๆบอยอะขอเล่น
ใช่ครับคือทุกคนทุกคนทุกคนเอ่อได้รับการตอบรับมาเล่นแต่ว่าผมเป็นคนเดียวที่ขอมาเล่น
เขาขอมาเล่น
ส่วนเหตุผลที่ว่าผมมานั่งตรงนี้ครับเพราะว่าตอนจบซีรีส์แล้วครับผมลงเอยกับข้างหน้าเนี่ยครับ
ทั้งสี่ท่านเลยเหรอ
แกรวบหมดเลย
อ๋อเขาก็จะมีที่มาของเขาและอีกอันหนึ่งที่หลายๆคนฝากถามมาค่ะบอกว่าเห็นมีคิวบูด้วยโดยเฉพาะอย่างของคุณติ๊กเมื่อกี้ที่บอกว่ามีปืนสองกระบอก
ครับผม
คุณติ๊กสาธิตให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
ครับผม
ว่าปืนคุณต้องใช้ยังไงบ้างบูของคุณ
ไม่ได้พกปืนมาด้วยสิครับตอนนี้
เดี๋ยวเรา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 มี
เราไปชม
เรามีโชว์ให้ให้
เราจะมีโชว์
เพราะตอนแรกเนี่ยผมขอว่ากระโดดมาจากชั้นสองแล้วก็หมุนตัวแล้วก็หยิบปืนออกมายิง
ครับ
ทีนี้
เรามีชั้นเดียวเรามีชั้นเดียวเรามีชั้นเดียว
เราขอแค่ชั้นเดียว
เรามีชั้นเดียว
ตึกเรามีชั้นเดียวเราอย่ากระโดด
ติ๊กอยากได้สองชั้นกระโดดมาเรามีชั้นเดียว
โอเคเข้าใจได้
เดินออกมา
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 เดินยกมือไหว้
เข้าใจได้งั้นเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้นะคะก็จะมีการแสดงของเหล่านักแสดงจากซีรีส์เลือดมังกรให้ได้ชมกันด้วยนะคะแล้วก็จะมีเหล่าพี่ๆเอเจนซี่มาชมกันด้วย
ครับผม
นะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ติดตามกันว่าซีรีส์เลือดนี้โอ้โหน่าติดตามมากมายขนาดไหนนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณซีรีส์เลือดมังกรนะคะขอขอบคุณนักแสดงทั้งสิบท่านแล้วก็ผู้จัดและก็ผู้กำกับด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะเดี๋ยวจะมีโชว์ตอนช่วงบ่ายให้ได้เห็นกันนะคะเจนนี่โชว์ไหมเจนนี่โชว์รำงิ้วไง
งิ้วโชว์โชว์ไม่ออก
เพิ่งเดินทางมาถึง
เพิ่งจะเดินทางมาถึงยัง jet lag อยู่
ผมมีครับผม
คุณเชิญคุณยืนให้นิดนึงคุณผู้ชมอยากดูค่ะคุณโชว์
ยืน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 
ครับ
ทำไม
บูของคุณนะบูของคุณ
ใครคิดว่าหน้าตาดียืน
คะ
ตอนที่ยืนยังไม่อำนวยเดี๋ยวมีโชว์
ยืนยืน
คนหน้าตาไม่ดีครับ
โชว์
ตอนนี้โชว์กันหมดเลยใช่ไหมฮะ
หน้าตาไม่ดีหน้าตาไม่ดี
ยกเว้นบอยเพราะบอยไม่หล่อ อย่าไปเทียบเขาเลย
เอาทำหน้าเท่ๆหล่อๆเหมือนเป็นเนี่ยเสือสิงห์กระทิงแรดหงส์
หมา
คุณเจนี่เชิญครับ
ไม่สิเราไม่
ตรงหมา
ไหนเวลาในในบทบาทของคุณหน้าคุณต้องทำยังไงคะ character ยิ้มยิ้มอย่างนี้ได้เลยเหรอ
อ๋อจะเข้มกว่านี้หน่อยครับ
เข้มกว่านี้คุณผู้ชมเนี่ยแอบอยากดู
ที่บอกกันไว้
อ่ะคุณอนันดาก่อนนะคุณอนันดา
ทำหน้ายังไงเหรอฮะมันไม่ค่อยเห็นนะเพราะมันมีหน้านางเอกประกบอยู่ตลอดนะฮะ
อ๋อที่บอกว่า
ต้องต้องสาธิตเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
จริงเหรอผมสาธิตได้นะ
คุณเคนนะคะคุณเคนมีไหม
ผมเอาของพวกคุณมาเล่นเอง
ของผมนะครับของผมก็จะออกแนวหน้าแบบว่าเป็นมาเฟียที่หน้าแบบอยากเข้าห้องน้ำตลอดเวลาจะปวดอึนิดนึงจะแบบปวดอึนิดนึงแบบแบบว่า
แอนดรูล่ะคะ
ก็บอกให้มันเล่นเป็นโกตี
ไม่จริงอันนี้ เจนนี่เจนนี่หน้าหนูยังไงลูกผงอะเราต้องโอ้โห
แนวพ่อไม่รักอะค่ะ
กดดันเป็นเด็กเขาดราม่าจัดเลยครับ
มีปัญหานิดนิด
ดราม่านะครับดราม่า
นะคะ
อยากเล่นก็ไม่ได้เล่น
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ติดตามแน่นอนนะคะกับซีรีส์ละครเรื่องเลือด Luad Mung Korn นะคะขอขอบคุณนักแสดงอีกอีกครั้งหนึ่งกับผู้จัดและก็ผู้กำกับด้วยขอบพระคุณค่ะขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปตรงนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ ฝากละครเรื่อง Luad Mung Korn ด้วยค่ะ